กระแสไม่สมดุลสูงสุดอันนี้ก็คือ 130 แอมป์นะครับ ตัวที่เยอะสุดตอบข้อ 4 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel นะครับ คลิปนี้เรามาทำข้อสอบกว.รายวิชา Electrical System Design นะครับ ใน EP ที่ 18 ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราทำกันถึงข้อที่ 200 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 201 นะครับ ข้อ 201 หลอด HID 125 วัตต์ 230 โวลต์ ชนิดตัวประกอบกำลังสูง High Power Factor Ballast มีพิกัดกระแสเท่ากับ 0.7 แอมป์ ข้อใดคือโหลดทั้งหมดของหลอด HID นี้ จากสูตรนะครับ S เท่ากับ VI นะครับ เราก็แทนสูตรเข้าไปนะครับ V เท่ากับ 230 โวลต์ คูณด้วย 0.7 แอมป์ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เท่ากับ 161 VA นะครับ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 1 ต่อไปข้อ 202 Load Factor คือ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 3 นะครับ Load Factor ก็คืออัตราส่วนของ Average Load ในช่วงเวลาหนึ่ง ต่อ Peak Load ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ข้อ 203 โหลดของเต้ารับใช้งานทั่วไปในสถานที่ที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยรวมเท่ากับ 45 kVA ในการคำนวณหาขนาดสายป้อนของโหลดเต้ารับดังกล่าว โดยใช้ Demand Factor ตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย พ.ศ. 2556 ของวสท โหลดของสายป้อนที่คำนวณได้มีค่าเท่าใด ข้อนี้โจทย์ถามเป็นโหลดเต้ารับที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับ ให้ใช้ Demand Factor จากตารางนี้นะครับ Demand Factor สำหรับโหลดของเต้ารับที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับ 10 kVA แรกคิดที่ 100% นะครับ ส่วนเกิน 10 kVA คิดที่ 50% ดังนั้นนะครับ ข้อนี้ 10 kVA แรกคิดที่ 100% นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือนะครับ คิดที่ 50% ส่วนที่เหลือก็คือ 45 ลบออก 10 ก็จะเหลือ 35 นะครับ 35 kVA จะคิดที่ 50% ก็จะได้ว่า 35 kVA คูณด้วย 0.5 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 17.5 kVA ดังนั้น kVA รวมนะครับ จะได้เท่ากับ 10 kVA บวกด้วย 17.5 kVA เท่ากับ 27.5 kVA นะครับ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 1 นะครับ ไปต่อที่ข้อ 204 ครับ โหลดของแสงสว่างส่วนกลางของอาคารชนิดที่พักอาศัยร่วมเท่ากับ 2 kVA ในการคำนวณหาขนาดสายป้อนของโหลดแสงสว่างส่วนกลางดังกล่าว โดยใช้ Demand Factor ตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย พศ 2556 ของวสท โหลดของสายป้อนที่คำนวณได้มีค่าเท่ากับ ข้อนี้เป็นโหลดแสงสว่างนะครับ อาคารประเภทที่อยู่อาศัยให้คิด Demand Factor ด้วยนะครับ จากตารางนี้นะครับ การคำนวณโหลดที่พักอาศัยนะครับ โดยใช้ Demand Factor 2,000 VA แรกนะครับ ให้คิดที่ 100%ส่วนเกินของ 2,000 VA คิดที่ 35% นะครับ จากตารางเมื่อกี้นะครับ 2,000 VA แรกคิด 100% นะครับ แล้วก็ส่วนเกินของ 2,000 VA คิดที่ 35%เราใช้ไปแล้ว 2,000 VA นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเหลืออีก 10 kVA นะครับ จะคิดที่ 35% ก็จะได้เท่ากับ 10 kVA คูณด้วย 0.35 กดเครื่องคิดเลขนะครับ ได้เท่ากับ 3.5 kVA หรือว่า 3,500 VA นะ ดังนั้น kVA รวมก็ได้เท่ากับ 2,000 VA บวกด้วย 3,500 นะครับ VA กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 5.5 kVA นะครับ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 1 ข้อ 105 โหลดแสงสว่างชนิดหลอดฟลูออเรสเซนต์พิกัด 18 วัตต์ 230 โวลต์ ใช้ร่วมกับบัลลาสต์ที่มีพิกัดกระแส 0.36 แอมป์ 0.3 power factor lagging นะครับ จงคำนวณหาขนาดของโหลดที่เกิดขึ้น ข้อนี้จากสูตรนะครับ S เท่ากับ VI ก็แทนค่าเข้าไปเลยครับ V เท่ากับ 230 โวลต์คูณด้วย 0.36 แอมป์ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 82.8 VA นะครับ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 4 นะครับ 83 VA ไปที่ข้อ 206 ครับ โหลดแสงสว่างชนิดหลอดฟลูออเรสเซนต์พิกัด 36 วัตต์ 230 โวลต์ ใช้กับบัลลาสต์ที่มีพิกัดกระแส 0.43 แอมป์ 0.5 power factor lagging นะครับ จงคำนวณหาขนาดของโหลดที่เกิดขึ้น ข้อนี้ก็เหมือนข้อที่ผ่านมานะครับ สูตรก็คือ S เท่ากับ VI นะครับ แทนค่าเข้าไปครับ V เท่ากับ 230 โวลต์ คูณด้วย 0.43 แอมป์ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ข้อนี้ได้เท่ากับ 99 VA นะครับ ตอบคือข้อ 4 ข้อ 207 เครื่องจักรไฟฟ้ามีพิกัด 75 กิโลวัตต์ 400 โวลต์ 3 เฟส 0.8 power factor lagging โดยเครื่องจักรไฟฟ้านี้มีประสิทธิภาพเท่ากับ 93.5%จงหาขนาดโหลดของเครื่องจักรไฟฟ้าดังกล่าว ข้อนี้เขาถามหาค่า kVA นะครับ โดยเขาให้ค่ากิโลวัตต์แล้วก็ power factor มา อันนี้เป็นระบบ 3 เฟส ค่า kVA เท่ากับ S เท่ากับ root 3 VI นะครับ ตอนนี้เรารู้ V แล้วแต่เราไม่รู้ I ก็จากสูตรนะครับ ค่ากิโลวัตต์นะครับ ค่า power เท่ากับ root 3 VI cos theta นะครับ ซึ่ง cos theta เท่ากับ power factor นะครับ ก็คือ 0.84 ดังนั้นเราก็หา I นะครับ โดยย้ายสมการ I เท่ากับ P ก็คือ 75 กิโลวัตต์ หารด้วย root 3นะครับ คูณอยู่กับ 400 โวลต์ แล้วก็คูณอยู่กับ power factor ก็คือ 0.84 จากนั้นให้กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เท่ากับ 137 แอมป์นะครับ ทีนี้เราก็มาแทนสูตรได้เลยครับ S ก็จะเท่ากับ root 3คูณด้วย 400 โวลต์ แล้วก็คูณด้วย 137 แอมป์นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 94.9 kVA ข้อนี้คำตอบคือข้อ 4 นะครับ 95 kVA ข้อ 208 การไฟฟ้านครหลวงกำหนดให้ขนาดโหลดสูงสุดของเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า 5 วงเล็บ 15 แอมป์นะครับ 1 เฟสไว้ที่เท่าไหร่ เขาถามหากำหนดขนาดโหลดสูงสุดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูตารางของการไฟฟ้านครหลวงนะครับครับผมจากตารางนี้นะครับเป็นการไฟฟ้านครหลวงขนาด 5 วงเล็บ 15 แอมป์นะครับโหลดสูงสุดที่ใช้ได้ก็คือ 10 แอมป์นะครับของการไฟฟ้านครหลวงครับข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นะครับ 10 แอมป์ต่อไปข้อ 209 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดขนาดโหลดสูงสุดของเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า 15 วงเล็บ 45 แอมป์ 1 เฟสไว้ที่เท่าใด ข้อนี้ก็ไปดูตารางเดิมนะครับ แต่ดูเป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ครับผมตารางนี้นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขนาดมิเตอร์ 15 วงเล็บ 45 แอมป์ดูของPEA นะครับ โหลดสูงสุดที่ใช้ได้ก็คือ 36 แอมป์นะครับ ครับผมข้อนี้คำตอบคือ 36 แอมป์นะครับ ตอบข้อ 2 ต่อไปข้อ 210 ระบบไฟฟ้า 3 เฟส 4 สาย 230 ทับ 400 โวลต์ แบบโหลดไม่สมดุล โดยมีค่ากระแสเฟส A เท่ากับ 80 แอมป์ เฟส B เท่ากับ 100 แอมป์ แล้วก็เฟส C เท่ากับ 130 แอมป์ จงหากระแสไม่สมดุลสูงสุดมีขนาดเท่าใด กระแสไม่สมดุลสูงสุดอันนี้ก็คือ 130 แอมป์นะครับ ตัวที่เยอะสุดตอบข้อ 4 ครับ ครับผมสำหรับการทำข้อสอบนะครับ Electrical System Design นะครับใน EP ที่ 18 ขอจบไว้ที่ข้อ 210 ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ